สวัสดีครับ สวัสดียาม เที่ยงอีกหนึ่งวันครับนี่บรรยากาศยามเที่ยงวันนี้ก็เตรียมประกอบเรานี่ครับ ตู้บ่าวเทคปากดอทนะครับปากดอท นี่นะครับบ่าวเทคแล้วก็ที่1 12 นิ้วนะครับ นี่นะครับ สดๆทุกวันที่อุบลราชธานี BB 18 นิ้วเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับวันนี้ BB 18 นิ้วแล้วก็เทอร์โบ 18 นิ้วน่าจะหมดวันนี้นะครับน่าจะหมดวันนี้ ครับแล้วก็ที่ที่1ครับแล้วก็เตรียมประกอบน่าจะหมด หรือเปล่าวันนี้แล้วพรุ่งนี้พ่นสีมาส่งอีกครับพรุ่งนี้ครับ ทีมงานเราก็พ่นสีอีกพรุ่งนี้เช้าก็ยกเข้ามาที่ร้านนะครับ ทีหนึ่งวันนี้ประมาณเกือบ80 ใบนะครับตอนนี้ต้องเร่งออเดอร์ออกก่อนปีใหม่ลูกค้าที่สั่งจองสินค้าเมื่อคืนนะครับ ก็นี่ครับนี่ เดือนละหลายกระสอบรำน็อต <laughs> สั่งเป็นกระสอบไป ต้องไปสั่งเป็นกระสอบครับเพราะใช้วันนั้นกับพันกว่าตัว อุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆครับนี่ก็เป็นชุดเครื่องเสียงครับนี่ครับ นี่ครับนี่ชุดเครื่องเสียง 2x2 4x4 8x8 นี่ลำโพง12 นิ้วไอบาร์เลยครับ นี่ครับนี่เป็นลำโพงอุปกรณ์ต่างๆเครื่องเสียง 2x2 4x4 8x8 นะฮะ 0856313001 0927566497 นะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหาตู้ซับเบส18 นิ้วหรือว่าเทอร์โบ18 นิ้วก็ ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับนี่ เราประกอบสดๆทุกวันครับ จะเปิดดูดอกครับ นี่ครับลำโพงที่เราใช้ครับ เป็นรุ่น 18 Pro 2 นะครับเปิดให้ดูแบบนี้นี่เปิดฝาแบบนี้ 18 Pro 2 มันอีก2ก้อน 1,100 วัตต์104 นิ้วตัวนี้ครับ 18 Pro 2 5,999 บาทตัวนี้ครับ ดูครับนี่ นี่ครับเราใช้มาอัตราภูเขานะครับ20 มิลเกรดเองานสีโจตันนะครับ การผลิตตู้ลำโพงนะครับ นี่ครับ เจมวนว่าอะไรเจมวนว่าอะไรนะ
CD 1พร้อมดอก6ใบตู้เปล่า8ใบ
ทีหนึ่งพร้อมดอก6ใบตู้เปล่า 8 ใบนี่ครับออเดอร์สดๆแบบนี้เลยนะครับ
ตู้เปล่า 8ใบ ตรงที่ไหน ตรงที่ไหน
นี่ครับทีนี้1 8ใบ นี่ครับรับปุ๊บก็จะวอมาเลยครับนี่ครับนี่18 Pro 2ตอนนี้น่าจะ โอ้โหถ้าออเดอร์วันนี้เพิ่ม น่าจะเป็นประมาณ90ใบ90ใบครับประมาณ90ใบตอนนี้ครับมาเพิ่มอีก10เป็น8 12 3ประมาณ80ตอนนี้ที่ดีหนึ่งวันนี้ออเดอร์วันนี้ที่หนึ่งพร้อมดอกตอนนี้ประมาณ ตอนนี้น่าจะประมาณ90 92ใบ นะครับ92ใบตอนนี้ครับนี่ที่ออเดอร์ตอนนี้ครับนี่สดๆแบบนี้ทุกวันเลยนะครับนี่ให้ลูกค้าได้ชมกัน นี่ครับสดๆแบบนี้ครับนี่ผมประกอบสดๆก็คือให้ดูคลิปสดๆเลยนะครับ เนี่ยให้ดูคลิปสดๆเลยครับทุกวันที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับ BB 18 นิ้วครับงานสีโจตันให้สวยแบบนี้ครับดูนะครับ BB 18 นิ้วนะครับเทอร์โบ 18 นิ้วมาดูเทอร์โบบ้างครับ วันนี้เปิดตัวเทอร์โบตัวใหม่นะวันนี้นะครับเปิดตัวเทอร์โบ 18 นิ้วบาวเทค นะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับเทอร์โบ 18 นิ้วบาวเทควันนี้เราจะเปิดตัวแล้วก็เป็นรุ่นมันจะมีรุ่น standard นะ18 นิ้ว 21 นิ้วก็เหมือนกันนะ21 นิ้วก็มีรุ่น standard รุ่นอะตอมิแล้วก็รุ่นบาวเทค 18 นิ้วก็มีรุ่น standard รุ่นอะตอมิแล้วก็รุ่นบาวเทคเหมือนกันนะครับลูกค้าที่สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันวันนี้จะเปิดตัวตู้ตัวใหม่ 18 นิ้วบาวเทคงานท็อปนะครับรองท็อปแล้วก็รุ่นทั่วไปนะครับมี 3 รุ่น 21 นิ้วเราก็มี 3 รุ่นนะครับแล้วก็ 18 นิ้วก็มี 3 รุ่นนะครับ ลูกค้าที่สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับนี่ ทั้ง standard อะตอมิบาวเทคนะครับ 3 รุ่น นี่ครับน่าจะเอาเข้ามาแล้วครับนี่โอ้โหนะครับ กำลังประกอบตัวรุ่นอะไร อาจารย์ขุนนี้รุ่น โอ้ตัวนี้งานท็อปใช่ไหมนี่โอ้โหนี่ครับนี่เดี๋ยวรอประกอบครับเดี๋ยวรอประกอบเดี๋ยวรอชม เอาเรียกกำย่อยก่อนนะครับนี่ 18 นิ้วงานท็อป ดูงานสีนะครับโอ้โหนี่ครับสวยๆแบบนี้ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวดูจะตามตัวนี้เป็นรุ่นกลาง นี่เป็นรุ่นกลาง นี่นะเป็นรุ่นกลางครับตัวนี้ รุ่นกลางแต่สำหรับอาจจะเป็นตัวท็อปนะครับแต่ว่าสำหรับผมเป็นรุ่นกลาง แต่ตะแกรงปั๊มก็บางเจ้าก็เป็นตัวท็อปแล้วนะครับแต่สำหรับทางร้านเราก็เอาเป็นรุ่น แต่ตะแกรงปั๊มเป็นตัวท็อปสำหรับรุ่นทั่วๆไปแต่ตัวนี้เราทำเป็นรุ่นกลาง นะครับ นี่ใช่ไหม นี่มาเอาลงจากรถครับนี่ครับ นี่ครับ นี่รถทีมงานรถไม่ล้างน้ำไม่อาบ <laughs> เดี๋ยว นี่นะครับ นี่ครับรถเราไม่ธรรมดานะครับรถเรา นี่ครับพ่นสีเสร็จใหม่ๆครับนี่ครับนี่ ครับสดๆเลยครับนี่ครับ พ่นเสร็จก็เอาขึ้นมาเลยครับมันจะแห้งแล้วครับนี่ เสร็จประมาณตี 3พ่นเสร็จตี 3เอาขึ้นรถมาคุณเองเอาจอข้างหน้านะคุณเอง จอข้างหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่นเสร็จแล้วก็ขึ้นมาอีกครับเอาขึ้นมาอีกทีละ16ใบ นี่นะครับเอาขึ้นมาทีละ16ใบครับ นี่ครับ ผมลูกค้าท่านที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองด้วยนะครับ นี่ครับประกอบสดๆแบบทุกวันนะครับนี่สบานต้องมี2ตัวนะครับ standby ครับใช่ไหม ถึงร้อนแล้วก็เปลี่ยนทันทีครับเนี่ย <laughs> เพราะว่าขันทั้งวันนะครับนี่ขันทั้งวัน นี่ครับสว่านต้องขันคือไม่มีเวลาพักเลยนะครับ สว่านนี่ก็คือคนหนึ่งจะมี2ตัวนะครับ คือร้อนก็ต้องเปลี่ยนร้อนก็ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ก็กำลังเตรียมออเดอร์ต่างๆให้ลูกค้าชมลูกค้าที่สั่งจองเครื่องเสียงรีบสั่งจองก่อนที่ขนส่งจะหยุดรับแต่ว่าเราจะมีแผน2นะครับถ้าขนส่งหยุดรับผมก็จะ ให้ รถล่องรถทางร้านวิ่งจะส่งให้ลูกค้านะครับ อุบลกรุงเทพนะครับตั้งแต่ 20 เป็นต้นไปสั่งเช้าได้เย็นอุบลกรุงเทพครับอุบลกรุงเทพสั่งเช้าได้เย็นเลยนะครับ ลูกค้าที่สั่งจองเครื่องเสียงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณในการติดตามนะครับสวัสดีครับ